ผมกำลังเจอกับภาวะหมดไฟครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า รู้ตัวได้ยังไงว่ามันเป็นอาการของคนหมดไฟนะครับ คือเรื่องของเรื่องก็คือ อ่า หลังจากที่เราทำงานมา อ่า เข้าปีที่สามนะ ตอนนี้ผมจบมาได้สามปีแล้วเนาะ ผมก็ทำงานแล้วสังเกตว่ามันจะมีช่วงแบบช่วงทำงานช่วงพีคช่วงหลายๆช่วงครับ มันจะเป็นช่วงที่ชีวิตกระเพื่อมนิดนึงนะครับของคนจบ อ่า โดยเฉพาะทางด้านสายศิลปะใช่ไหมครับผม ถามว่าชีวิตภาพรวมถามว่ามันดีไหมมันก็ดีครับผม แต่มันจะมีช่วงนึงที่รู้สึกว่าเหมือนตอนเนี้ย จริงๆเราไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเลยนะครับผม แต่เนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเทียบกับเราเมื่อหนึ่งปีที่แล้วอะไฟในการที่จะตื่นมาโพสต์คลิปหรือตัดงานหรือวาดรูปตัวเนี้ยมันไม่มีอะ มันเหมือนเราในเวอร์ชั่นนั้นอะ มัน มันตายไปแล้วอะ เอ่อ ไม่ได้พูดเล่นๆนะ เรารู้สึกจริงๆว่าว่ามัน รู้สึกว่าหนึ่งวันในการทำงานเรา เราใช้ไม่คุ้มค่าเลยอะ แล้วเป็นอย่างนี้มาประมาณ ห้าหก เดือนแล้วอะ หรือว่าเราทำงานเยอะเกินไปก็ไม่ใช่ เพราะว่างานของเราอะ มันก็ เอ่อ มีสเกลที่ถ้าเทียบกับปีแล้ว ปีนี้ถือว่ามันเบากว่าครึ่งนึงนะครับผม แต่ทำไมเวลาเราทำงานอะ มันรู้สึกว่าทำเสร็จแล้วมันขอไปที เหมือนอารมณ์เราเข้าไปสู่การทำงานประจำเลย ทั้งที่เราเป็นฟรีแลนซ์นะ ซึ่งคนเป็นฟรีแลนซ์ไม่ควรจะคิดแบบนี้ใช่ไหม เออ แต่ตอนเนี้ยเรา เราคิดเหมือนคนอยู่ในระบบอะ แต่ถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยมันจะต่างจากคนทำงานในระบบยังไงใช่ไหมครับ ผมก็สังเกตว่าคนทำระบบเขาจะเหมือนมีตารางงานตายตัวอยู่แล้วว่าจันทร์ถึงศุกร์อย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม แต่ฟรีแลนซ์พวกเราอยู่ที่ว่าเราหางานได้ช่วงไหน เราติดต่อลูกค้าได้ช่วงไหน เราก็ทำช่วงนั้น ซึ่งมันเป็นความสบายครับ แต่ไอ้ความสบายนั้นมันแลกมาด้วยการที่ เราต้องรักษา balance ตรงนี้ให้ดี ไอ้ balance สามเรื่องที่ผม อพอจะ list ได้มันก็จะมีสามเรื่องก็คือหนึ่งเรื่องของการเงินใช่ไหมครับเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์ก็ต้องหางานหาเงินเองใช่ไหมอ่าไอ้ตรงนี้ก็คือการทำคลิปการทำงานการคลิปการทำคลิปสอนผมทำเป็นปกติแล้ว อย่างที่สองก็คือสุขภาพ สุขภาพก็คือทำงานแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำพวกประกันชีวิตเองเราต้องทำอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ออกกำลังกายออกอ่าเรื่องของสุขภาพอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างจะรักษา balance ให้ดีนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเรื่องความสัมพันธ์ การทำงานได้เงินก็ดี การออกกำลังกายการมีสุขภาพที่ดีก็ดีแต่ถ้าสองอย่างนี้มันหนักเกินไปส่วนใหญ่มันจะเบาเรื่องความสัมพันธ์ใช่ไหมอย่างเช่นอ่ะเรื่องความสัมพันธ์คนใกล้ตัวคนรอบข้างอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าทำสองสองอย่างนี้มันเยอะเกินไอ้เรื่องอย่างที่สามมันก็จะน้อยลงใช่ไหมเราก็ต้อง balance ทั้งสามอย่างนะเท่าที่เราทำได้อะถ้าสำหรับผมนะสามเรื่องนะถ้า balance ได้มันก็ดีนะครับแต่ถ้าช่วงไหนอ่าช่วงเก็บเงินช่วงเก็บเกี่ยวเงินเราก็ทำไว้ค่อนข้างจะโอเคพอช่วงที่มันไม่ได้ peak เรื่องการเงินเราก็สามารถเอาเงินนั้นมาดูแลตัวเองได้นะอย่างน้อยก็สุขภาพมันก็ยังอยู่ใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับผมแต่อย่างที่บอกพอทำตรงนี้มาเรื่อยๆมันรู้สึกว่าเหมือนเราพยายามเหมือนอารมณ์เรากำลังว่ายน้ำอยู่อะ ว่ายน้ำก็จะไม่ได้จมครับ เวลามันเมื่อยมันก็จะจมลงใช่ไหมเออฟรีแลนซ์เราก็รู้สึกว่าจะความชิลมันก็จะต่างจากคนทำงานประจำตรงที่ว่าไอ้ตรงเนี้ย balance เนี้ยยังไงมันจะมีโอกาสรอดมากกว่าใช่ไหมแล้วยิ่งแล้วยิ่งช่วงเศรษฐกิจประมาณเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจหดตัวแบบเห็นได้ชัดมากๆเลยอะ ถามว่าอันมันถามว่าถามว่าสำหรับเราเป็นคนที่น่าห่วงไหมถ้าเทียบว่าเรากับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา ไม่ได้น่าห่วงขนาดนั้นมันยังมีหลายๆคนที่โดนผลกระทบมากกว่าเราใช่ไหม อ่าแล้วก็กลับมาที่ตัวเองว่าอะไรที่ทำให้เรากลับมามีความสุขอีกครั้งนะการวาดรูปอะใช่ครับผมแต่ไม่เสมอไปไม่ใช่ทุกจังหวะของคนที่อ่าเป็นศิลปินกลับมาวาดรูปแล้วมันจะ happy นะครับผมรู้สึกผมเป็นคนที่มีความสุขกับการพูดและการสอนตรงเนี้ยมีความสุขแต่หลังจากกลับมาจากบ้านลูกค้าเนี่ย มันก็จะเป็นอารมณ์ของการที่เรา อยากจะพักผ่อนซึ่งมันเป็นเรื่องปกติครับแต่ก็คือมันไม่ได้มีการเตรียมแผนอะไรล่วงหน้ามันไม่มีกระจิตกระใจในการเตรียมตรงนั้นใช่ไหม ผมก็มาถามตัวเองในเวอร์ชั่นตอนที่ เรามีความสุขในการทำงานศิลปะอีกครั้งมันคืออะไร ผมก็ได้คำตอบตรงที่ว่ามันคือการที่ทำให้หัวใจตัวเองมันสูบฉีดอีกครั้งมันคือเรื่องของการกลับไปทำงานประกวดครับ อ่าจริงๆในตอนนั้นเราทำงานประกวดมาแล้วรู้สึกว่ามันก็มีข้อดีของมันก็คือข้อถ้าได้รางวัลก็คือมันก็ได้เงินใช่ไหมครับผมแต่พอทำไปทำมาเรามาสู่ในการทำฟรีแลนซ์แล้วมันได้เยอะกว่าแล้วก็มาทำตรงนี้ อ่าแล้วพอรู้สึกว่าทำไปทำมามันไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นอ่ะเราก็คิดว่าเราจะกลับ มาทำงานประกวดครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งมันทิ้งเวลาซึ่งมันทิ้งระยะเวลาประมาณเกือบเกือบห้าปีอ่ะ สี่ห้า ปีซึ่งมันนานมากเลยอ่ะเรากลับไปวงการตอนนี้เราคิดว่าเราต้องอัปเดตอะไรเยอะแยะมากมายเลยอ่ะเพราะว่า เหมือนไอตอนเราสอนเนี่ยผลงานนักเรียนก็จะเยอะใช่ไหมผลงานเราเองก็จะน้อยจริงๆนะครับเพราะว่าเรา เราคิดว่าเราไม่ต้องดิ้นต้องทำอะไรเงี้ยไอสิ่งที่มาจากสิ่งที่มาจากข้างในของเรามันเลยเบาเราเลยส่งออกมาไม่ถึงข้างนอกซึ่งพอแรงส่งของมันออกมาไม่ถึงนานๆเข้าเนี่ย มันทำให้ เราขาด motivation เยอะมากนะครับผมในครั้งนี้นะผมจะพาทุกท่านครับมาติดตามการทำงานประกวดอีกครั้งหนึ่งของผมนะครับซึ่งเราจะเช็คว่าตอนเนี้ยวงการประกวดเดินทางไปถึงไหนแล้วนะครับผมแล้วเราก็จะพาตัวเองกลับไปตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งแต่มาครั้งนี้นะผมจะไม่พาตัวเองไปคนเดียวนะผมจะชวนนักเรียนของผมไปด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มาติดตามกันว่า เราจะสามารถดึงไฟในการ ทำงานครั้งเนี้ยกลับไปสู่ เพจของเราได้อีกครั้งหรือเปล่านะครับและให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมก็จะถ่ายทอดกระบวนการหลังจากนี้นะครับในการทำงานประกวดในการวางแผนของผมให้กับทุกท่านได้รับชมอย่างใกล้ชิดกันเลยนะครับ